สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนกิตติครับผมบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับคลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2023 นะครับ เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม ข้างบนนี่เป็นของวันที่1นะครับนี่วันที่ 4กำลังสีเว้าถึงนะครับใน ต่อจากนี้ไปนี่แหละ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับสะดวกช่องทางใดติดตามในช่องทางนั้นครับหรือสามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางครับ สนับสนุนการหาข้อมูลโดยการกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับกด Subscribe ครับผม มา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง งวดที่แล้วมันออก8233เนาะเลข4ตัวแต่3ตัวบนก็233 2ตัวล่าง82เนาะ เลขวิน5ตัวครับ3 4 5 6 7ครับ เปลี่ยนตัวตั้งต้นแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวตั้งต้นแล้ว เดี๋ยวหลังหวยออกสิมาบอกสู่ฟังว่า เลขตั้งต้นเลข3นี่มาแต่ไสผมว่าหลายๆท่านเห็นแล้วแหละว่ามันมาแต่ไสเนาะ นะครับ เลขเด่นครับผม เลขเด่นนี่ตัวแรกเอา3ครับ เพราะว่ายึด จากผล งวดที่แล้วเนาะ <laughs> ส่วนตัวที่2คือ เลขจากสูตรเลยครับผมเลข6ครับ วิ่งรูด6ครับ ถ้าผู้ใดมักเลข3ต่อก็สามารถรูดเลข3เลยได้ครับเด้อ แต่ว่าในที่นี้ผมขอยึดเลข6จากตำแหน่งเด่นจากงวดที่แล้วเนาะ นะครับ งวดที่แล้วบ่ได้ใส่สูตรนี้นะครับแต่ว่า เปรียบเทียบเบื้องแล้ว เอาสูตรนี้ไปเปรียบเทียบกับงวดที่แล้ว ตำแหน่งเลข6นี่แหละเด่นนะครับ2ตัวเน้นๆนะครับ2ตัว3ตัวเน้นๆก็สิเป็น63ครับพี่น้อง67แล้วก็7 37ครับ ส่วน3ตัวเน้น3ชุดครับพี่น้อง7 6 3 3 4 6 5 3 5 3เด้อ5 3 6นะครับ ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางนะครับก็เอาเฉพาะ ตัวเน้นๆนี่แหละตัวเจาะนี่แหละทั้ง2ตัว3ตัวอย่างละ3ชุดไปใส่งานได้เลยครับ เต็มไปได้ก็กลับพร้อมนะครับว่างบนรางพร้อมได้เลข2ตัว ส่วน3ตัวก็ เป็นไปได้ก็6กลับครับผม ตรงโต๊ดก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าเป็นไปได้ก็อย่าซื้อเพียวๆตรงๆทำนี่แหละ อย่างน้อยๆก็ตรงโต๊ดนี่แหละ 3ตัวเน้นๆนะ หรืออยากเพิ่มความเป็นไปได้นะครับ 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7ครับ10ชุดกลับแล้ว16ชุดบนล่างก็เป็น32ชุดครับผม หรือแต่เสื้อมันในเลขรูดนะครับ ก็เอาไปรูดได้เลย19ประตูนะครับบนล่างก็38ชุดนะครับ นะหรือจะเอาไปวิ่งนะรูดล่างวิ่งบนก็ได้ครับผมพอบนมันมี3หลักเนาะ ถ้ามันมาหลักร้อย เพื่อมันปิวเนาะถ้าไปรูดนะครับข้างบนนะครับ ถ้าสิว่างวิ่งเนาะ ข้างบนวิ่งข้างล่างรูดประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเสื้อมันในเลขหาตัวนี่ก็ไปวิ่งเป็นเลขชุด2ตัวได้25ชุดครับเมื่อกี้ผมวิ่ง3กับ6แล้วเนาะ ก็จะเป็น4 3 4 4 4 5 4 6 4 7นะครับ5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7บวกกับที่ผมวิ่งข้างต้นนะครับเป็น25ชุดบ่ต้องกลับแล้วเด้อเพราะอันกลับอยู่ในตัวอยู่แล้ว บนล่างก็50ชุดครับจังได้ก็ได้กำไรครับบ่มีอันแล้วก็บ่มีจ่ายบ่เต็มเนาะหวยลาวเนาะ นะครับ วินเป็นเลขชุด3ตัวได้10ชุดครับแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามเด้อผมวินไปแล้ว3ชุดนี่ อีกที่เหลือ7ชุดให้พี่น้องไปวินเพิ่มเติมแล้วได้อแล้วกันได้ครับ มันๆสุภูทุกคนครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ คลิปถัดไปก็ว่าสิ แบ่งปันแนวทางสูตรหวยครับสูตรหวยไทย เลขดับเลขเด่นนะครับก็สิพยายามหาข้อมูลมาบอกสู่กันฟังครับ สำหรับคลิปนี้ แนวทางหวยลาวครับมันๆครับพี่น้องสุภูสุคนสวัสดีครับ